มาแล้วจ้า วันนี้ก็อากาศดีดีใบเตยก็งามงาม วันนี้สมพรก็จะมาเก็บใบเตยนะคะ จะนำไปต้มเอาน้ำมาดื่มนะคะ ใบเตยนะคะก็เป็นพืชสมุนไพรประจำบ้านเราเลยนะคะ บ้านใครที่ปลูกไว้นะคะ อย่าปลูกไว้เฉยๆนะคะ มีสรรพคุณทางยาหลายๆอย่างนะคะ นำใบมาต้มเอาน้ำดื่มนะคะ วันนี้สมพรก็จะมาเก็บใบเตยนะคะ เพื่อที่จะนำไปต้มนะคะ ใบเตยก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเลยนะคะ เมื่อเข้าไปใกล้นะคะ เราเด็ดใบนี้เราก็จะได้กลิ่นแล้วนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างก็นำมานำน้ำมาทำเป็นขนมของหวานได้หลายๆอย่างนะคะ อันนี้สมพรก็เก็บมาแล้วนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ที่จะนำมาต้ม เราก็นำหม้อมาใส่เลยจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ จะใช้กี่ใบก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ครึ่งหม้อเลย ประโยชน์ของใบเตยนะคะ ช่วยแก้กระหาย แก้อาการอ่อนเพลีย คลายร้อนได้ด้วยนะคะ เพียงคุณดื่มน้ำใบเตยวันละสองแก้ว เช้ากลางวัน ก็จะทำให้คุณหายจากอาการอ่อนเพลียได้นะคะ นำไปต้มเลยจ้า ต้มก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เดือดปุดปุดปุดนี่ เดือดแล้วนะคะ แล้วก็ยังช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็ยังช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วย ใบเตยนะคะ สามารถที่จะบำรุงหัวใจ หลอดเลือดได้นะคะ แล้วก็ยังช่วยลดความดันโลหิตสูง การดื่มน้ำใบเตยเช้าเย็นก็จะช่วยลดความดันลงได้นะคะ แล้วก็ยังช่วยรักษาโรคเบาหวานนะคะ นี่เลย ช่วยรักษาโรคหัด ช่วยบรรเทาโรคข้อ และโรครูมาตอยด์นะคะ นี่สมพรก็ตักใส่แก้วเลยนะจ๊ะ ที่เหลือก็นำมาใส่ตู้เย็น เวลาเราจะกินตอนไหนเราก็สามารถที่จะนำมากินได้นะคะ แต่ก็ไม่สมควรที่จะทำทิ้งไว้เยอะเกินนะคะ ที่บ้านมีก็สามารถที่จะนำมาต้มกินแบบใหม่ๆสดๆได้เลยนะคะ ประโยชน์สรรพคุณก็หลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังใช้เป็นยาขับปัสสาวะได้นะคะ หากมีอาการปัสสาวะติดขัด ปัสสาวะไม่ค่อยออกลองใช้ใบเตยนะคะ นำรากครึ่งกำมือนะคะ มาต้มกับน้ำดื่มก็จะช่วยแก้ปัญหาอันนี้ได้นะคะ น้ำสีเขียวอ่อนๆ น่ากินมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกินแบบ สดๆแบบนี้นะคะ อยากกินแบบเย็นๆ ก็สามารถที่จะนำน้ำแข็งมาใส่ได้นะคะ ก็จะหอมกลิ่นใบเตย เย็นชื่นใจอีกด้วยนะคะเพื่อนๆ ใบเตยนี้นะคะ นอกจากจะมีสรรพคุณทางด้านสุขภาพแล้วนะคะ ก็ยังมีประโยชน์ในด้านของความงามด้วยนะคะ ใบเตยนะคะทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งได้นะคะ ใบเตยนะคะช่วยบำรุงผิวหน้าได้นะคะ ด้วยการนำใบเตยนะคะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็นำมาปั้นรวมกับน้ำจนได้เป็นครีมเหนียวๆข้นๆนะคะ แล้วก็นำมาพอกหน้า ก็จะทำให้ผิวหน้าผ่องใสน่ามองขึ้นด้วย แล้วก็ยังช่วยรักษารังแคด้วยนะคะ นำน้ำที่ได้จากใบเตยนะคะ มาบดให้ละเอียดเลยเป็นน้ำนะคะ แล้วก็นำมานวดศีรษะเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยลดรังแคได้นะคะ แล้วก็ยังนำมาย้อมผมให้ดำได้ด้วยนะคะ นำใบเตยมาต้มจนเป็นสีเขียว ผสมกับน้ำลูกยอต้ม แล้วก็นำน้ำที่ได้นะคะมาหมักผมก็จะทำให้ผมดำ แล้วก็มีความเงางามนะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์ดีๆ แล้วก็สรรพคุณดีๆของใบเตย เตยหอมที่เรารู้จักกันนะคะ กลิ่นจะหอมมากๆเลย ประโยชน์ก็เยอะ สรรพคุณก็ดีๆนะคะ ที่บ้านเพื่อนๆมีก็ลองนำมาใช้กันนะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีสมุนไพรชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วก็ทุกๆการรับชมทุกๆคอมเมนต์นะคะ สวัสดีจ้า